โอเคผมขอกราบสวัสดีชาวเบเกอร์และชาวเบเกอร์ผมในอาร์ตเองผมโอเคครับผมเนื่องจากว่าวันนี้ครับเป็นคลิปที่ผมตั้งใจจะทำมานานมากครับผมคือคลิป room tour โอเคครับหลังจากคลิปก่อนๆนะครับผมที่เอ่อ อี พี อาร์ตงานช่างนะครับผมที่เกี่ยวกับการทำห้องซื้อของซื้ออะไรมาตกแต่งหรือทำห้องทำโต๊ะอะไรต่างๆนะครับผมวันนี้ครับผมได้ทำการทำ room tour กันแล้วนะครับผมก็คือย้ำไว้ก่อนนะครับผมว่าห้องของผมนะฮะยังไม่หนึ่งร้อยเต็มนะผมยังไม่แบบแต่งแบบหนึ่งร้อยเต็มนะฮะก็ตอนนี้ประมาณผมคิดว่าประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะแต่ผมก็อยากมา room tour ห้องตัวเองครับว่าห้องผมเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้นะครับผมเป็นห้องที่ผมใช้ทำงานแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับมหาลัยแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับ YouTube อะไรอย่างนี้ฮะเป็นห้องที่ผมใช้กับชีวิตมันมากที่สุดนะครับผมย้ำเตือนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านของครอบครัวนะครับผมซึ่ง ห้องนะครับผมจะเป็นห้องของผมเองนะครับเป็นห้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วผมฮะไป room tour กันเลยครับผมไป โอเคผมนะมาดูโซนแรกกันก่อนเลยนะครับผมคือโซนเก็บของนะครับผมแล้วก็เป็นโซนทำงานของผมด้วยนะ ก็ของอันนี้นะผมก็เป็นของที่แฟนทำให้นะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ยคือเป็นโซนเก็บของสำหรับของจุกจิกนะครับผมอย่างเช่นว่าอันนี้ก็แฟนซื้อมาให้นะครับอันนี้คืออันนี้คือทำกับแฟนนะครับส่วนอันนี้คือแฟนซื้อมาให้เออแฟนเอามาให้ผมนะฮะส่วนอันนี้ผมไม่รู้จะเก็บไว้ไหนผมเลยไว้ตรงนั้นแทนนะครับผมส่วนอันนี้ผมก็ซื้อมาเองเอามาตอบกรอบเล่นนะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์พวกไม้อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่าต่อไปก็เป็นตรงนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นพวกเอ่ออันนี้ก็จะเป็นพวกที่แบบว่าคือผมซื้อมาแล้วผมไม่รู้ว่ากล่องไว้ไหนผมก็เลยซื้อชั้นวางของทำมาวางกล่องที่ผมเคยซื้อทั้งหมดนะฮะเคย ใครที่ติดตามผมบ่อยฮะก็คือผมรีวิวตรงนี้ไปแล้วว่ามีของเท่าไหร่กันบ้างแล้วมีอะไรกันบ้างผมก็ติดตามไอตรงนี้เลยนะครับติดตามตัวไอเลยนะฮะ ก็มีอะไรบ้างก็ดูกันเลยนะฮะแล้วก็จะมี figure ไม้นะผมที่เป็นรูปปั้นเอ็กคอร์แล้วมีแค่หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับผมอยู่กับผมแล้วอันนึงซึ่ง ผม หาซื้อตู้กระจกไม่ได้แล้วส่วนตัวก็คือไม่มีตังค์ด้วย <laughs> โอเคครับต่อมาครับผมเป็นโซนทำงานนะครับผมเป็นโต๊ะคอมผมเองนะฮะก็จะเป็นสองจอผมชอบเล่นสองจอมากกว่านะฮะตอนนี้คืออันนี้คือจอว่างเปล่าเฉยๆครับไว้ให้ดูงานแล้วก็มีโปรแกรมไว้ทำงานนะฮะเนี่ย เนี่ยก็จะมีโปรแกรมไว้ทำงานนะฮะนี่มี Valorant After Effects Auto เอ ไอ Lightroom Photoshop นี่คือโปรแกรมผมใช้ประจำในการทำงานนะครับผม อ่าแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นหน้าเก็บพวกพวกไฟล์ต่างๆผมเองนะฮะ ก็จะเป็นพวกไฟล์งานเก็บแล้วก็เมนูมินี่ก็คือ ส่วนสเปคคอมนะครับผมผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยแบบสั้นๆง่ายๆนะครับผมเป็น Core ไอ เจ็ด Gen แปด นะครับผมส่วนการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super ครับผมส่วนแรมผมเป็น สิบหก กิกนะครับ Power Supply ของผมนะฮะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนอันนี้ก็ยังไม่ยังไม่พูดลึกแล้วกันนะผมบอกไว้แค่นี้คือว่าเป็นคอมที่ผมไว้ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับผม ต่อมาส่วนตรงนี้นะผมก็จะเป็นที่กินข้าวชาร์จแบตเก็บกงเก็บของผมเองนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก เออที่ผมใช้ประจำนะฮะก็จะมีพวก ไออันนี้ก็คือไว้ล้างหน้าครับครีมไว้ตอนทาตอนเช้าผม power bank นะครับผมแล้วก็สเปรย์ห้อง อันนี้แก้วเยติครับผมผมเป็นคนที่ คอแห้งง่ายมากครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับแฟนนะครับผมซึ่งผมใส่แค่รูปเดียวคือผมยังไม่ทำตกลงกับแฟนว่าผมอ่ะจะเอารูปไปปริ้นแล้วคือ คือผมยังไม่คุยดีกว่านะครับผมยังไม่คุยว่าผมจะเอารูปอะไรมาติดนะครับผมแต่รูปเนี้ยแฟนอนุญาตแล้วผมก็ปริ้นมาในวันเกิดแฟนแล้วก็ผมปริ้นมาเผื่อหนึ่งด้วยมาใส่ไว้นะครับผม ก็ยังไม่รู้ว่ายังไม่ตกลงกับแฟนว่าเราจะใส่รูปอะไรกันนะฮะ แต่ก็จะมีตรงนี้อันนึงนะครับผมก็เหมือนกันฮะเราตกลงกับแฟนได้ก่อนว่าจะเอารูปไหนใส่เข้าไปในกรอบนะฮะถ้าได้แล้วก็ปริ้นแล้วก็ใส่ครับผม ยังไม่คุยกับแฟนนะยังไม่ก่อนว่าผมยังไม่คุยกับแฟนนะครับผม ต่อมาเป็นโซนเก็บของอันนึงของผมนะคือ นี่ครับผม เป็นตู้เก็บความชื้นเกี่ยวกับกล้องหมดเลยฮะ ซึ่ง นี่ครับผมก็จะมีเลนส์นะครับผมนี่คือใครจะตามเฟซผมนะผมจะเอาเลนส์เนี้ยไปขายนะผมเลนส์สิบเจ็ด เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับผม แล้วก็มีกล้อง Sony ครับผม เอ เจ็ด อาร์ Mark สอง นะฮะ ต่อมา อันนี้ก็เป็นเอ่อที่เก็บของเล็กๆน้อยๆผมก็จะมีอุปกรณ์เครื่องเขียนแว่นตากรองแสงนะครับแล้วก็มียายาแบบยาพวกอาหารเสริมนะ ก็อันนี้สเปรย์สเปรย์สเปรย์ฉีดตูดเอ้ยสเปรย์ฉีดจักแร้ ก็จะมีพวกยาให้ผมไว้ออกกำลังกายด้วยครับก็จะมีน้ำมันปลาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่คนออกกำลังกายเขาจะกินกันนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยจะออกแล้ว ต่อมาอันนี้ผมจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ความสะอาดกล้องแล้วก็ไมค์ไวเลสนะฮะแล้วก็ไมค์ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นที่เก็บตรงนี้เหมือนกันนะครับผมข้างล่างครับผมเก็บของพวกจุกจิกทั้งหลายครับพวกสีกระเป๋าผ้าผ้าแล้วก็ green screen แล้วก็ เอ่อตัวเก็บสายไฟนะครับผม เนี่ยแล้วข้างล่างตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะก็จะมีพวกกันทานะผมซึ่งกันทาผมต่อแล้วผมไว้ไหนนะครับคือผมไว้ในกล่องนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีตู้สำหรับเก็บของนะครับก็เลยไว้อยู่ในกล่องหมดเลยนะครับผมนี่ก็ลังเก็บสายไฟนะฮะ เละมากผมบอกเลยว่าข้างล่างคือเละมาก ใช่ใช่เออพูดถึงข้างล่างตรงสายไฟผมลืมเลยผมซื้ออันนี้มาครับผม ตัวแบบเหมือนตัวแบบตัวเพิ่มสาย ยู เอส บี ผมก็ซื้อมาแล้วครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะเพราะว่าขี้เกียจ นะครับผมก็ก็เป็นไอเทมที่ดีอย่างหนึ่งนะไว้ใช้นะครับผม โอเคผมนะต่อไปก็เป็นเก้าอี้ที่ผมนั่งทำงานอยู่ประจำนะครับเป็นเก้าอี้ gaming นะผมแบรนด์ไทยนั่นเองฮะ เอ่อนี่ผม G G Sport นะครับผม เอ้ย E Sport Revolution E Sport นะครับผมเป็นแบรนด์ไทยนะครับผมเป็นเก้าอี้ที่ผมนั่งประจำทำงานประจำแล้วก็เล่นเกมประจำนะครับผมนี่ภาพการใช้งานของจริงนะฮะดูครับ เละมากผมบอกเลยว่าเละจริงๆก็เป็นสภาพการใช้งานครับก็เนี่ยมันถึงสภาพตามกาลเวลาไหม โยกเยก นี่ก็โยกเหมือนกันแต่ไม่โยกไม่มากครับแต่นี่คือโยกโยกยับเลย แล้วก็มีรอยขาดตรงนี้นิดนึงนะฮะสภาพการใช้งานจริงนะครับผม เตียงนะครับผมก็คือเป็นเตียงที่ผมบอกคือเป็นเตียงไม้ล่างราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมถ้าใครยังไม่รู้ว่าเตียงผมซื้อมาที่ไหนนะครับกดตัว ไอ ตรงนี้เลยหรือตรงนี้แหละตรงนี้สักอันที่หนึ่งนะสักที่หนึ่ง ก็เป็นเตียงที่บอกเลยว่า คือคนส่วนมากเขาจะไม่ได้ค่อยซื้อเตียงแบบนี้เท่าไหร่นะฮะก็เป็นคนที่ชอบอย่างนี้จริงเขาถึงจะซื้อมานะครับผมส่วนเตียงผมอันนี้ผมก็คือมันเป็นเตียงแบบ ยังไงอะเป็นเตียงสองชั้นนะฮะนี่คือเตียงสปริงส่วนนี้คือพารา นะครับผมคือใส่รวมกันนะมันก็จะนอนสบายนิ่มๆนะฮะผมบอกเลยว่านอนสบายจริง นิ่มมาก อืม ส่วนตรงนู้นนะผม นี่ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเป้บอร์ดนะครับผมเป็น มันจะเป็นเอ่อ เปิดเอ่อมันเป็นแบบว่าใส่พวกเนี่ยครับพวกค่อยขออะไรอย่างงี้ตอนตอนแรกผมซื้อมาผมผมดูไอดอลคนนี้ผมชอบมากคือ Art a s o n ครับผมคือเขาจะซื้อมาเพื่อวางเปอร์ใช่ไหมใจผมฮะจะวางดาบนะครับผมมันดาบที่ซื้อมาตามแบบพวกห้างแบบถูกๆนะประมาณแปดร้อย เจ็ดร้อย เก้าร้อยนะฮะเป็นห้างแบบดาบไม้ก็คือว่าผมอยากซื้อมาวางตั้งโชว์ไว้ความเท่ครับผมแต่สุดท้าย ไม่ได้ซื้อครับเพราะว่า ทางครอบครัวไม่อนุญาตครับผมกะว่าจะซื้อปืนปืนเอ่อปืนของจอห์นวิกเออปืนของจอห์นวิกครับก๊อกสามก๊อกสิบเจ็ดหรือก๊อกสามสี่นี่แหละนะครับผมโคตรเท่เลยอันนั้นอ่ะผมอยากวางไว้ตรงนี้มากแล้วข้างบนเป็นดาบนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกพวกเก็บพวกนี้แหละฮะ ก็เลยสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อครับผมเพราะว่าไม่มีตังค์ด้วยแหละนะ ต่อมาเรื่องเสื้อผ้านะครับผมผมบอกแล้วว่าใครที่เอ่อชอบเสื้อผ้าหรือว่าอะไรขออภัยด้วยนะผมชอบจัดแบบนี้มากกว่านะครับผมคือเสื้อผมใส่ประจำไว้ตรงกลางส่วนเสื้อผมไปมหาลัยนะครับก็จะไปไว้ขวาขวานะครับผม พวกเสื้อที่ผมใส่ก็เป็นพวกเสื้อสูทเสื้อยีนเสื้อจักกุงอะไรเงี้ยนะครับก็จะไว้อย่างนี้ครับผม นี่ฮะ ส่วนอันนี้คือไม่มีไม่รู้จะวางไว้ไหนนะครับก็ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเก็บเข้าไปข้างในอีกทีนึงคือผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปข้างในนะครับผมเพราะผมต้องเอามาแยกแยกด้วยเพราะว่าอันไหนคือเสื้อฮู้ดอันไหนคือเสื้อยีนไหนคือเสื้อไปมอคือไว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปใส่อีกรอบนึงนะครับผม โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับ room tour สำหรับห้องผมผมเองนะครับผมใครๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยผมมีรายใจผมทำคลิปกันต่อไปถึงเดย์เดย์เจอกันผมบ๊ายบายครับ